เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถือว่าเป็นการเริ่ม ในการที่ว่าจะก่อสร้างอะไร ได้ ทันทีเลยนะคะ อย่างเป็นพิธีการจริงๆ นอกจากที่ว่าตอนแรกๆตอนนู้นที่ท่านอุปทูตนะคะมาลงนาม แล้วก็รับกุญแจตู้ไฟตู้น้ำตรงส่วนนู้นไว้ แล้วตอนนี้ก็เลยมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วต่อจากนี้ อ๋อเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่ารูปลักษณะจะเป็นเรือนไทยบ้านไทยหรือศาลาไทยอะไรอย่างไรดิฉันไปดูกันมุมนู้น นี่ก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะช่างบ๊อบบอกว่าเป็นโปสเตอร์ ของบริษัท ที่อยู่เมืองไทยที่ติดต่อหรือว่า เอ่อมอบหมายงานให้กับทางของเอ่อช่างบ๊อบและคุณมารินีเนี่ยแหละค่ะ ก็คือบริษัท กันกนิก ก่อสร้างจำกัดนะคะ แล้วก็ที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอีกอย่างหนึ่งที่ดิฉันเองก็ได้เฝ้าคอยดูเหมือนกันว่าอาคารที่จะมาก่อสร้าง ซึ่งเป็น เอ่อเอกลักษณ์นะคะของวัฒนธรรมไทยนั้นจะเป็นอะไรยังไง ก็ปรากฏว่าคือเป็นภาพนี้เลยนะคะ ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็จะ มีตัวอาคาร ยาวครอบคลุมพื้นที่ของตรงนี้ จะเห็นว่า นะคะไม่ใช่เป็นบ้านเป็นเสาเป็นอะไรที่ว่าที่เคยมีมา แล้วก็ จะมีทางเดินอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เดินได้รอบเลย เพราะฉะนั้นจากที่ฉันก็คิดว่าโอ้เป็นมุมสวยดีเลย ก็จริงๆก็จะมีทางข้างหน้า แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็ยังต้อง ติดตามชมมาคอยชมผลงานอีกทีนะคะ เพราะว่า จะเป็นอะไรยังไงกันแน่แต่ ถ้าดูอย่างนี้แล้วนะคะ สวยงามแน่นอน สวยมากเลย นะคะ เป็นไทยๆ แล้วก็มีชื่อ ประเทศไทย ไทยแลนด์ ข้างหน้า สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้เก็บภาพมาฝาก เป็นพิธีสำคัญ ได้ มีการรำถวาย เคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณตรงนี้ ดินน้ำลมไฟนะคะ และเราโชคดีกันมากก่อนหน้านี้ ก็ มีฝนตกตลอดเลยค่ะ ทุกๆวันเลย แล้วก็มีวันนี้เนี่ยแหละค่ะที่ว่า เอ่อฝนไม่ตกแต่ลมแรง หนาวก็จริงอยู่ แต่พวกเราสู้กันค่ะ โดยเฉพาะคุณชมพู่โอ้โหแบบ หนาวแต่ก็บอกว่าหลัง เลิกรำแล้วเนี่ยตอนที่รำเนี่ยไม่หนาวมันรู้สึกว่าอุ่นจะร้อนจะด้วยซ้ำไป สำหรับวันนี้นะคะเป็นการอัปเดตอีกขั้นตอนหนึ่ง แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ จนถึงงานเปิดก็คือวันที่ สิบสี่ เมษายน ค่ะพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ